ครับสวัสดีนะครับนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อนะครับกับรายการเมนูเทรด และทางหนีทีไล่เช่นเคยนะครับ มาดูตลาดหุ้นนะครับ เพราะมันเป็นตลาดที่น่าจะเสถียรสุดแล้วนะ ตลาดหุ้นนะครับเซ็ตก็มีแรง rebound นะ วิ่งขึ้นมาบวกได้สามสิบจุดนะครับ ถือว่าบวกขึ้นมาค่อนข้างที่จะแรงนะครับ สัญญาณบวก เก็งกำไรเริ่มขึ้นมา <coughs> เซตอาจจะตื้อๆนะครับสำหรับวันถัดไปเนื่องจากนะ ขึ้นมาค่อนข้างที่จะสูงนะครับแนวต้านของ เซ็ต Index นะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้จะอยู่ที่หนึ่งหกสองสามนะครับ ถ้าทะลุหนึ่งหกสองสามไปได้จะเจอต้านถัดไปที่ประมาณหนึ่งหก สามศูนย์ถึงหนึ่งหก สี่ศูนย์นะครับประมาณตรงนี้ จะเป็นจุดแนวต้านสำหรับรอบถัดๆไปนะครับก็จะเป็นตรงเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับที่เขาหลุดออกมา เซตมีโอกาสที่จะกลับคืนขึ้นไปได้นะครับโดยมีแนวต้านที่มันหลักๆเลยหนึ่งหกห้าศูนย์นะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับ จากหนึ่งหกหนึ่งห้าแปดไปหนึ่ง หกห้านะครับ ก็หลายจุดนะครับหลายจุด เรามาดูหุ้นที่น่าสนใจในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่า พรุ่งนี้เนี่ยเราคาดว่าจะบวกไม่แรงนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นที่ขึ้นก็น่าจะเป็นหุ้นที่ ไม่ได้มีวอลุ่มที่หนักหนาอะไรประมาณนั้นนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ kce นะครับหลังจากที่เบรกเส้นกด แนวโน้มมาได้อย่าง เนิบๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาลุ้นว่า ตัว kce นั้นจะจะขึ้นไป rebound ขึ้นไปไหวหรือเปล่านะครับสำหรับ เคสนี้นะครับ kce นะครับต้องเลยหกสิบสี่ให้ได้นะครับโดยจะมี upside ตั้งแต่หกสิบสี่ถึง หกสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ตรงนี้ประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยขึ้นไปชน อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับ เพื่อ test นะครับหลังจากนั้นไม่รู้ละนะ เราเล่นขาลงก็เล่นแค่แค่การ rebound นะครับ kce นั้นยังน่าสนใจนะครับแล้วก็มี downside risk ที่ เสี่ยงเนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่เยอะมากครับ แต่เบรกด้านบนประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ kce นะครับ ตัวที่สองครับเป็น บี อาร์ อาร์ ครับ บี อาร์ เป็นหุ้นกลุ่มน้ำตาลนะครับ น้ำตาลบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ทำสัญญาณ ค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วนะครับ ยกไฮยกโลขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากคราวนี้ก็คือต้อง ต้องไม่ทำโลที่ต่ำกว่า ห้าจุดสาม นะครับ โซน ห้าจุดสาม ตรงเนี้ย คิดได้สองเคสคือแกว่งแบบแบบนี้เหมือนกันนะครับ กับ อีกอย่างหนึ่งคือ shoot ครับ shoot เพื่อทำ high นะครับ ถ้า shoot เพื่อทำ high เนี่ย คาดว่าน่าจะวิ่งไปได้ถึง ตรงนี้เลยนะครับ หกบาทแปดสิบ นะครับ หกบาทแปดสิบ มี upside อยู่ประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับตัว บี อาร์ อาร์ นะครับ จริงๆตัวนี้จุด stop ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ สิบเปอร์นะครับ หนึ่งต่อ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ ประมาณนี้แหละ จุดคัดจุดแรกคือ ห้าเจ็ดห้า ถ้าหลุดนะ ถ้าหลุดในวันก็ เอ้ย ถ้าหลุด ก็คัดออกมานะครับ ส่วนจุดนี้ก็คือต่ำกว่า ห้าสามห้า นะครับสำหรับ บี อาร์ อาร์ Target อยู่ประมาณ หกจุดแปด ถึง เจ็ด บาทนะครับ ประมาณนี้ ตัวที่สามครับเป็นโมโนครับ โมโนเป็นกลุ่มมีเดียครับ แล้วก็ทำ flex นะครับ flex แบบนี้คล้ายๆกับตัว บี เอช นะครับ ผมไปเห็น แล้วก็ได้ บี เอช มาก็เลย เออ ตัวโมโนนั้น คล้ายๆนะครับ แต่พื้นฐานอาจจะสู้ไม่ได้ ต้องลุ้นอีกทีนะครับว่า จะไปไหวหรือเปล่าเนาะสำหรับตัวโมโน อ่า ตอนนี้ไม่ยอมลงนะ ไม่ยอมลง ต้องเบรกนะครับ เอาสั้นๆก็คือหัวของมันให้ได้ก่อนนะครับ สองจุดสี่ นะครับ ถ้าเบรก สองจุดสี่ ได้ upside เหลือด้านบนพอสมควรนะครับ ประมาณสัก สามจุดเก้าศูนย์ นะครับ ถึง สี่ บาทประมาณตรงนี้เลยนะครับ สำหรับตัวโมโนนะครับ หุ้นซิ่งอีกหนึ่งตัวนะครับ คัดเมื่อหลุดต่ำกว่า สองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ สองจุดหนึ่งหก ก็ได้นะครับ ที่เหลือก็จะปล่อยรันด้านไฮไปก่อนนะครับ จุดแนวต้านก็จะมี สองเจ็ดสอง และ สอง สามหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวสุดท้ายเป็น tps นะครับ tps ก็จะ ถ้าดูตามนี้ง่ายๆคือจุด ก็จะเล่นกับเส้นนี้นะครับ เล่นกับเส้นนี้ หลายครั้งมากเลยนะครับ สองนะครับ สามนะครับ ค่าครั้งนี้ครั้งที่สี่นะครับ ถ้า tps นะครับ เหมือนกับทุกๆครั้งก็จะต้องรับอยู่นะครับ แต่ทำไมมาเทสบ่อยจังเลยเสียวๆนะครับ นะครับมีการลงมาเทสค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่หกนะครับ ทุกๆครั้งที่เทส สองร้อย วันนะครับ จะเบรกทำไฮก่อนทุกครั้งนะครับ จะเบรกทำไฮทุกครั้งนะครับ ครั้งนี้ก็เบรกอย่างเงี้ยครับ ครั้งนี้ก็ ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างที่ เรา มองไว้หรือเปล่านะครับสำหรับ tps นะครับ จุด จุด Stop Loss นั้นใกล้มากๆนะครับ ก็ประมาณ สองเจ็ดหก นะครับ หก ห้า หก เปอร์นะครับ แต่ upside ที่เปิดด้านบนเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ สามสิบ เปอร์ครับ ประมาณนี้ครับ สี่ ตัวนะครับ kce brr mono tps นะครับ สวัสดีครับ เทรดด้วยความระมัดระวังเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ